สวัสดีครับผมลุงนานาคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
อ่าอ่าอ่า
ับ
ะ
สำบายดีสำบายดี โอ้ยเนาะ
ห่วย สำบายดีนี่มาตะเล่าวแท้ๆล่ะนี่
สบายดีแต่บ่มีเงินใช้ครับตอนนี้ โอ้ยเมื่อวานนี่เสียใจน้ำเลขเล่าว
มีแต่ผู้งง
สั่นละบ่ไปหาเสี้ยนหน่อยมันเป็นสั่นเสี้ยนหน่อยตีให้นี่เป๊ะ
ๆอืม
ครับ
โลดละ
บอกตรงปานนั้นก็ยังบ่เอาอยู่
โอ้ยมันก็พอกัน
อืม
ทุ่มห้าสิบเนาะได้คุยกันแหมโอ้ยมันก็เอาบ่ทันเนี่ย
คันมาจะคันมาจะมือเช้าก็สิพ่อได้รุ่นอยู่
ครับ
อืมมื้อเช้า
คันมายามมื้อเช้าเนาะว่าสิได้ลงให้
เพราะว่าช่วงเพราะว่าช่วง
F ให้ FC เพิ่นเบิ่งนำ
อืมระยะนั้นมันก็ยากยาก
ครับ
ปู่ปู่เพิ่นก็สิบ่จมอยู่บ่เบิดปัญญาสิบอกแล้วล่ะว่าติ
ก็เอามาว่าให้น่ะเนาะ
นั่น
ว่าโอ้ก็สัวแต่ลูกเนี่ยว่าให้
เอาบาดนี้เอาตั้งแต่เข้าเลยบาดนี้เนาะลุงเนาะ
ว่าเลย เอาเออเอาว่ามาถามมา
บาดนี้ก็ 16 พฤษภา2567ที่บาทที่มาตาม
อืม
แนวทางให้
รัฐบาลไทยบ่
รัฐบาลไทยดีครับแต่ว่าต้องงวดก็ว่าได้
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับ งวดวงหนึงนี่ ปูกับบ่แม่นบ่แม่นเพิ่นบ่ให้ที่เพิ่นให้คักอยู่ดิ เพิ่นให้คักอยู่ ไอ้ที่ให้จับเด็กน้อย ที่ให้จับเด็กน้อย แล้วก็ไปให้ส่งให้พระ
มันก็
F FC ตีพระเป็นเจ็ดไหม
โอ้ตีภาพเป็นเจ็ดบ่
ครับบ่แม่นได้อแอดพระบ่ได้เป็นแปด
อืม
แม่ตีห้าหนึ่งเจ็ดพระนะ
อืม
ครับ เพิ่นถืออยู่ดิ
บ่โอ้ยเพิ่นคือ
ครับ
ก็ก็สิว่าจั่งซั้นน่ะเด็ก
เก่งแท้ พระเป็นเจ็ดเป็นแปดคือเพิ่นว่าหั่นล่ะ
ตั้งแต่ ลุงนอนนาจับเด็กน้อยเนี่ยมันก็เข้าแล้วเนาะ
เข้าเลยเด็กน้อย
ครับ
อืม
ก็สองคน
อืมกะนั่นแล้วกะ
ก็หนึ่งหนึ่ง
กะออกกะออกเล่าไปแล้วเอาบ่ที่มาหาที่เวทอืม
เพิ่งออกเล่าวสิเป็นรัฐบาลไทยก็ได้เด้ลุงนั่นน่ะ
เออรัฐบาลไทยก็ได้ ก็เพิ่นก็มาย้ำอีกว่าหนึ่งเลขรัฐบาลกับไทยกับหนึ่ง
โค้งสุดท้ายเอามาให้เลขหนึ่งตัวเดียว
หนึ่งละ พวกสุดท้ายหนึ่งตัวเดียว เพราะว่ามันได้มาแล้วตัวที่สองน่ะอยู่ในหันละบริษัท
มึงเนี่ย อืม
ก็ว่า เอาเลยเพิ่นแล้วตัวเน้นให้
ครับ
ตัวเน้นก็หนึ่งละท่านเพิ่นว่า
ผู้ตีผู้ตีผู้ตีจับเป็นเจ็ดกับตีพ่อพังกันดิพ่อพองกัน
อืม อืม
จับกับเจ็ดนั่นตัวแอดเผาว่า
จับจับกระเจ็ดแม่นแม่นแม่นคือเพิ่นว่าล่ะ
ครับ
อันจับเด็กน้อยไปให้พระ
ครับ
อืม
บ่บ่ต้องพานี่บ่ต้องเกี่ยวเลย เอาแต่จับกับเด็กน้อยก็พอแล้ว
เกี่ยวก็ได้คันเป็น
ครับ
อืมเกี่ยวกันเลย
เสี้ยนหน่อยก็สิพระนี่เป็นเจ็ดเป็นแปดดิ
ครับ
อืม
ผู้เพิ่นสลาดเนาะเพิ่นก็ได้
ผมก็ตีเป็นตะแปดเนาะตีพระย่ามใดผมก็ตีตะแปดอย่างเดียวแล้ว
แม่น อืม บ่อันว่าจับนี่ล่ะ จับนี่มันเป็นเจ็ดซะแล้ว
ครับ
อืม มันก็เลยก็สิว่าสิผู้ซื้อก็สิป้องเพิ่นก็สิว่าล่ะติ
ครับ
บัดมันบ่ป้องซาผู้บ่ป้อง
แต่ว่า สุดท้ายยังมาย่ำหนึ่งเอาหนึ่งมาให้ตัวเดียว อันตัวที่สองหาใส่เอาเด้อคือสีหูอยู่ดอกว่าตัวไหนพูดนะปูว่าน่ะ
อืม เพิ่นก็ว่าจังซั่นน่ะ
ออกสามตัวหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด
อืมก็ก็ก็ถ้าว่าเพิ่นย้ำก็ถ้าว่าเพิ่นย้ำนี่
ครับ ย้ำที่เลขหนึ่ง
เออย้ำที่เลขหนึ่งเพราะว่าหนึ่งมันเป็นหนึ่งมันสองตัวเนาะ
ครับ
อืม
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหกครับอ่ะอันนี้ก็คืองวดที่ผ่านมาบัดนี้
อืม อันบางอันมันลุงนี่ตีนั่นก็ได้ ตีเป็นหกก็ได้ เป็นห้าก็ได้
ครับ
ทั้งหาทั้งหกนั่นล่ะ
อืมหนึ่งห้าหนึ่งหกตีได้
เป็นตั้งหากคือว่าล่ะมันก็
คือว่า
ฝันได้ตีเนาะขันฝันได้ตีมันก็
ฝันได้ตี อืม
มันก็จักตามแต่ละคนตีบ่คือกันคือว่าล่ะ
มันกับ อืมตีบ่คือกันผู้ตีถือก็ถือผู้ตีบ่ถือก็จั่งซี้ล่ะ
ครับ ครับ
คือจั่งตีไปนี่ล่ะ
ครับ
ก็ไปยิงตั้งแต่แปดซะว่าแต่แปดซะพระบ่บ่บ่ตีว่าจับจักเที่ยจับเล็กน้อยไปให้
เอา
พระ
งวดใหม่นี่ปู่มาบอกเป็นโตรถแบบนี้
เนาะอย่าให้ตียากแล้วมัน
ครับ
อืม
เอาบ่ได้จักเที่ยดอกคันผู้ปึกก็ได้
ก็อันที่นี่มันก็บ่มันปู่เป็นจักมาจั่งใดดอกจักฝันไปจั่งใดไปก็เอาไปว่า ไปคือจั่งไปโรงเรียนหม้องใดหม้องหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ อันนี้งวดใหม่เด้อครับนี่
เออ
อันนี้ต่องวดงวดใหม่
ไปแล้วว่าเข้าไปไปเฮ็ดหยังบุมันคืออยู่ในหั้นล่ะ เขาเพิ่นสิจับ เขาเพิ่นสิจับลุงนอนนาเนาะ เอาจับก็จับตัวว่าซั่น
ครับ ครับ
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็เลยว่าเอ้าเพิ่นบ่ผิดว่าซั่นเพิ่นน่ะเพิ่นซื้อตั๋วให้ไว้ให้เพิ่นว่าซั่นเพิ่นซื้อตั๋วไว้เพิ่นสองสองที่นั่งพุ่นน่ะว่าซั่น
ครับ
ที่นั่งละร้อยว่าซั่น
อืม
สองที่นั่งว่าซั่น
สองที่นั่งที่นั่งละร้อย
อืมสองที่นั่งที่นั่งละร้อย
ครับ
อืม
นี่แหละสาเหตุที่มือขึ้นสัตว์สองศูนย์กับหนึ่งศูนย์ไป แต่ว่าสองหนึ่งพอจับใส่กัน โอ้ยลาวพัฒนาเงึดหลาย <laughs> เพิ่นว่าจังสั่นว่าทีลุงสองที่นั่งที่นั่งละร้อย
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้น สองที่นั่งซื้อไว้ให้สองที่นั่งผู้เจ้าผู้เจ้าของรถก็ว่า
อืม
มารถว่าซั่นเพิ่นซื้อตั๋วให้แล้วล่ะ
ครับ
มามาว่าซั่น
ครับ
สองที่นั่ง แต่ผู้เดียวก็ได้ว่าซั่นเพราะว่าจ่ายไปแล้วว่าซั่นว่าสองที่นั่ง
อืม สองที่นั่งนี่นั่งคนเดียวก็ได้
นั่งคนเดียวก็ได้เพราะว่าเพราะว่าเขาจ่ายแล้วว่า
เพราะว่าใจายแล้ว
จ่าย
ซั่น
ครับ
ไว้เรียบร้อยแล้ว
จ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้กับ
ก็นี่ล่ะ
ลุงนากับฝันแตะหลายมือแล้วล่ะ
อืม
นะฝันแตะหลายมือแล้ว แต่ว่า
ฝันว่า
บ่ได้คุยกัน
อันถูกจับติบ่นี่นะ
บ่บ่ได้สรุปคือเขาบ่ได้จับเนาะ
ก็สิ เขาบ่ได้จับ
ตอนแรกเขาว่าสิมาจับ
เพราะว่าเขาว่าสิจับ ว่าไปเฮ็ดหยังผิด เพิ่นบ่ผิดว่าซั่น
ครับ
ผู้หนึ่งว่าน่ะ
ครับ
ผู้ใดว่าอั่นซื้อตั๋วให้เพิ่นแล้วว่าซั่นซื้อตั๋วให้เพิ่น
ครับ
สิไปไสสินี่ก็ได้ซื้อตั๋วให้บัด
ก็บ่รู้คือกันแท้สิไปเอิ้นเรียกไปไส
สิไปเที่ยวลาวบ่จักคือสิไปไสก็บ่จัก
ก็บ่รู้คือกัน อ่า
คือจองให้รวดซะดิ
จอง เอาเพิ่นบ่ผิดเด้ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นบ่ผิดนั่นเห็นบ่เพิ่นอันเพิ่นเขาเจ้าซื้อตั๋วไว้เพิ่นสองตั๋วว่าซั่น
ครับ
สองที่นั่งว่าแต่บ่สองตั๋วสองที่นั่งว่าซั่น
ครับ
บ่ผิดอีหลี
ที่นั่งละร้อยว่าซั่น
ครับ
ถูกเมื่อคืนนี้
<laughs>
บ่ผิดอีหลี
โอ้ยอย่าอย่าเว้าเกี่ยวมันดูหลายอันผมเหลือใจ มันฟ้าวโพดก็เลยก็เลยบ่ได้มันก็เลยสิจับตัวใดใส่ตัวใดแหน่มันฟ้าวอีหลีเมื่อคืนเนาะคุยกับลุงนี่
แม่น ก็เลย ก็เลยเมื่อคืนนี้ก่อนสิแจ้งเพิ่นก็เลยว่าคือคือชั่วแต่ลูกว่าซั้นเพิ่นมา
โอ้
เมื่อคืนนี่
อืม
ยยังมาบอกอีกอยู่
ปู่ว่าคือซัวแท้เป็นหยังสองกับหนึ่งคือบ่จับใส่กัน
เออ คือบ่ใส่กัน
มันมันออกลาวพัฒนาหนึ่งสองนะออกลาง
นะ อืม
อืม
คือ
สองหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ครับ ออกหนึ่งสองลาวพัฒนาออกหนึ่งสอง
อืม
ออกไปแล้ว
ก็สิเห็นก็สิเห็นชื่อน่ะติเพิ่นจึ่งค่อยว่าเพิ่นจึ่งค่อยมาหา
ครับ มันก็เลยว่าคือซัวแท้ลูกว่าติ
อืม
คือว่าเป็นปูปลาขาวบ่ครับมาเมื่อคืน
ปู่ชีปะขาวประเทศลาวพู้นล่ะบ่แม่นปู่อยู่นี่
ครับ เมื่อเมื่อคืนนี่เพิ่นบ่ได้ฝากตัวเลขไว้บ่ครับ
บ่บ่ได้ฝากตัวเลขเดะ
อืมมีแต่มาเว้าว่าคือซัวแท้ซื่อๆติ
บ่ได้ฝากมีแต่ว่าจั่งซั้นน่ะอืม
อืม
มันมีแต่ว่าจั่งซั้นน่ะ
โอ้ ครับ โอ้ยก็เพิ่นให้คักปานนั้นเนาะสองที่นั่งที่นั่งละร้อย
อืม
ก็สองกับหนึ่งกับศูนย์จับใส่กันแท้แหม
ก็เท่านั้นมีเลขสามตัว
ครับ เลขสามตัว
ก็ ฝันอันนั้นฝันนั้นนั่นมาแล้วก็มาอีกสองมื้อก็มาฝันอันว่านี่ล่ะอันสี่หกนี่ล่ะตีเอาอันหกสี่นี่ล่ะ
อืม
ครับ ฝันที่สองว่าต่อไปเมื่อกี้นี่ที่ว่าสองที่นั่งที่นั่งร้อยเป็นฝันแรก
ฝัน อืม อืมฝันแรก
หลังจากนั้นสองมื้อลุงน้อยน่าฝันอีก
อืมอืมฝัน
อะ
นี่อันนี้เป็นปัญหาซะดอก
ครับ
ก็ว่าลุงนอนนามีผู้หญิงสองคน
มาหา
มาอยู่ทางข้างเลยอะ
โอ้
ข้างข้างนี้เลย
ยบาดนี้
โอ้
ว่ามันสิหมานแท้บ่งวดนี้
ผู้หญิงมานั่งข้างสองคน
แม่น
โอ้พ่วงสองคนตัวนี้
หั้นแหล้วเพิ่นสิ
ตีเอา
เพิ่นมาหยังล่ะความหมาย
ตีเอาตั่ว
ผู้หญิงสองคนนั่น
ก็เท่านั้นก็เท่านั้นน่ะ
ครับฮู้จักบ่ครับในฝัน
ก็รู้จักตั่วแต่ว่าอย่าให้บอกเถาะ
อือ รู้จักอยู่ แน่
แน่อาเทียซื้อดิ
แม่น
ซื้อเพิ่นดิฮะเป็นตัวอักษรตัวมันเป็นตัวอักษรบ่
แม่น
ผู้หนึ่งก็เป็นเมียเจ้าของนี่ล่ะ
แน่
ผู้หนึงก็คือป้า
อืม
นะครับ ป้านั่งข้างข้างๆ
อืม
ครับ อีกผู้หนึง
ผู้หนึ่งก็ให้ให้เว้าอยู่บ่วะ
โอ้ย เว้าก็ได้
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นมานั่งข้างซื่อๆเนาะ
เป็นหยัง มันก็ฝันเนาะ
เออความฝัน
ผู้หนึ่งก็น้าพรผู้หนึ่ง
อ๋อ
สองคน
ป้า
อืม
แล้วก็
พี่น้องเดะ
แม่
ก็พี่น้องกันน่ะ
อืม
เป็นพี่น้องแต่ว่าก็บ่แม่นพี่น้องอีหลี
อืม
ให้ว่าพี่น้องกันนั่นล่ะ
เออ ญาติ
มานั่งเคียงข้างสองคนติอ๋อนี่บ่ที่ลุงตีเป็น464
เออคันนั้นล่ะก็ก็เลยตีไว้ ตีไว้
ตี 464
สี่หกสี่
ผู้หญิงเป็นสี่
ครับ แต่ว่าตัวอักษรชื่อนี่บ่มีตัวบ่มีไปพ้องกับตัวเลขจักจักคนเลย
บ่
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 บ่เป็นตัวเลขจักคน
อื
ก็บ่เป็นตัวเลขก็คือตีสี่เลย
ม
ตีสี่โลด
ครับ
ตีสี่เลย
ก็เลยสิตีเจ้าของเป็นหก
แม่น
เป็นได้สอง
เป็นได้สองอย่างก็คือ
สี่ห้าสี่สี่หกสี่
เออ เป็นเท่านั้นล่ะ
อืม
เอาบ่ต้องวังหนึงนี่งวดงวดที่ผ่านมานี่ ลุงเป็นหกเด้
แม่นว่าหันเป็นหก
เอองวดนี้ก็เอาเป็นหกอีกคือเก่าซะเพียง
ว่าหันว่าหันเป็นหก
วันนี้ก็เป็นหกคือเก่า
ก็จักแล้ว
เพราะว่าน้ำเจ้าของเป็นหกเด้ ตามสังเกตแม่นบ่
ครับ
มันก็เป็นได้ทั้งหาทั้งหกนั่นล่ะ
นั่นล่ะ
เพราะว่าจับเล็กน้อยไปให้พระ เนี่ย จับเล็กน้อยไปให้พระก็ออกสิบห้าอยู่ดิหาสิบเอ็ดอยู่ดิ
อ๋อหมายตอนอันตอนมันออกลาวมันออกลาว
เออ ตอนออกเล่าว
มันออกลาว
อืมบัดออกไทยก็ยังค่อยแม่นมาหก
สิบหก
อืมออกไทยค่อยมาหก
อ๋อ
อันนี้ละก็สิซื้อกันไว้เมื่อคืน
อื
อันฝันอันนี้ละ
ม ครับ
อืม
สี่หกสี่ผมก็นำนำมือกันเมื่อคืนนี่
อืม มันออกหกเก้าสติ
มันออกหกเก่าซะ
เอ้าก็มีเบิดเด้อเนาะมีทั้งมีหกมีอันนั้นคือเก่า
อืม
อ้าวบาทนี่สองที่นั่งที่นั่งละร้อยเด้อครับ ฝันแรก
อืม
สิตีจังไดล่ะสองที่นั่งที่นั่งละร้อย
เอาสองที่นั่ง
นึกสิตีสองหนึ่งเนี่ยรถบ่ที่มันออกล่าวเนี่ยรถบ่
กตีสองหนึ่งนี่ล่ะ
สองหนึ่งศูนย์บ่
ก็
สองหนึ่ง
สองหนึ่งศูนย์
แล้วก็สองศูนย์ให้ว่านเป็นเลขอยู่ในนี้
อืม
สองหนึ่งศูนย์เนาะ
ครับแมนมันเป็นสองหนึ่งศูนย์ในสลับเอา
ให้สลับเอา
ฝันที่แรกนี่คือสองหนึ่งศูนย์
ค่ะ ฟันแรก
เออเพราะว่า
ฝันแรกนี่สองหนึ่งศูนย์
แม่นเพราะว่ามันสามสามสามตัวเนาะ
ครับ ฝันแรกนี่สองหนึ่งศูนย์
ก็มีก็ก็มีศูนย์มีหนึ่งมีสอง
สองที่นั่งที่นั่งละร้อย
อืม
นะครับหรือสิเป็นสองคูณหนึ่งร้อยไปจั่งสั้นบ่ส่วนฝันที่สองนี่ผู้ยิ่งมานั่งทั้งขางสองคนนะครับ มันสิโอ้ท่านสิตีสี่ห้าสี่สี่หกสี่นี่มันก็สิหลายตัวอยู่ดีเนาะ
เอาก็สิเอาหกซีซีก็ได้ห้าซีซีก็ได้สิบ่หับก็ได้มันบ่มันก็ตีได้เบิดนั่นล่ะ
ครับ เอาเขียนไว้โลดสี่ห้าสี่สี่หกสี่นี่ ให้ FC เพิ่นไปจับสองตัวเอาเองเนาะ
แม่น
เพราะว่าอันนี้คือตีตามความฝันเนาะครับ ผมสิตีลังกาซะ กลายเป็นสี่เก้าสี่ซะบ่
คันคันเฮาสิตัดให้ FC ก็เป็นเลขสามคู่หกสี่ห้าสี่กับสี่สี่
ครับ
เท่านั้น
แต่ว่าฝันแรกก็สิเป็นสามคู่คือกันดิ
ฟันแรกก็สิเป็นสามคู่คือกัน
ครับ มันคือสิหลายตัวแท้
ให้ให้เพิ่นไปจั่งซี้ล่ะให้
ให้ให้เพิ่นไปติดตัดเอาเองเนาะ
เอาเอาเอาไป
แม่น
ครับให้ตัด
สั้นละเอาอย่าอย่าอย่าไปตัดสองตัวให้เพิ่นเถอะ
อ่า ครับ
ผู้ใดมัก
ให้เพิ่นมาจะได้ไกเพิ่นเอาของสั้นโลด
ตัวจั่งใดก็ให้ตัด เอาตามนั่น
อืม
มักไผมักมันโลดเนาะ
ค่ะ
อืม
นี่ก็เป็นความฝันของลุงนอนนานะครับ
นี่คือ นี่คือความฝันบ่แม่นว่าเด่นเลขเดียวเลข นี่คือความฝัน
ถ้าผู้เอามาให้ตัวเดียวอีกก็น่า
นั่นล่ะ
แต่
ก็บ่ก็บ่แน่เดะ
ครับ
ก็บ่แน่
มื้อนี้วันหยังวันอังคาร
เพราะว่าลาวนี่เลาก็ให้มาแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
บัด
สองหนึ่งหนึ่งสองนี่ออกแล้วแล้วครับ
เออบัดนี้แต่งวดนั้นเพิ่นยังมาเน้นให้เนาะเน้นหนึ่งให้เนาะมาออกหนึ่งหนึ่งหกนะยังมาออกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเฉย
ครับ ครับเลขออกวันพฤหัสอีกคือเก่าย่านซีมากอยู่ดอกเด้อเป็นจังซี่แน่เอาเอาเอาลืมสองซีดิหกสองสี่ซีซีก็อย่าลืมสองซีเด้อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิตีเอาดอก
อืมให้เพิ่นตีเอาซะ
ลงไปโลด
ครับซีซีอย่าลืมสองสี่
อืมให้เพิ่นตีเอาซะเพราะว่าตัวเลขมันก็คันมันออกสองสี่มันก็อยู่ในม้วนคือเก่า
ครับ
สี่สี่กับสองสี่คือเก่ากว่าเจ้าซื้อก็เจ้าก็ซื้อถือคือเก่าน่ะคันมันออกมาภายในอยู่ในหัน
ครับ
เพิ่นก็รู้คือเก่า
บ่ที่ผู้เพิ่นสิบ่จับสองสี่กับซีซีนี่สิมีก็สิจับเป็นอยู่แต่ว่าบางท่านก็สิสองสี่อาจสิจับบ่เป็นเนาะว่าสี่สองโตวจังซี้ตัวเลขลุงหน้าสองสี่ออกดีดี
แม่นอยู่
ออกดีออกดูความ
ครับออกดีออกด้วยดีเลขสองสี่ลุงหน้าหน้านี่นี่เอาอะเพราะว่าพี่น้องกันนะครับน้องพรกับพี่น้องกัน อาจจะเป็นหาซี่ก็ได้
อืม
หา
อืม
แต่ว่าออกยากเสียเหลือเกินเลขหาซี
ซี่พี่น้อง
เลขห้าสี่สี่ห้านี่
ซีหานี่
แต่ว่าโดนๆสิมาทีหนึ่ง
ออกยาก
แต่ลาวนี่ออกง่ายมาก
เด้
ๆ เลขลาวหาซีซีหานี่ออกง่ายอีหลี
แม่น
เพราะฉะนั้นระวังดีๆนะครับ มืออื่นได้ลาวมือนี้บ่มีครับกะลองเบิงสองหนึ่งมันมาแล้วฝันแรกลองเบิงฝันสองสิมาลาวอีกบ่
ก็ ก็เออ เออก็นั่นได้สามตัวแล้วไปจับพิจารณาเบิ่งตัว
ครับ สี่หาสี่สี่หกสี่นี่ไปพิจารณาเบิงลาวเนาะ
สี่ห้าสี่เออนั่นล่ะพิจารณาเบิ่ง
แต่ว่ารัฐบาลไทยนี่สองหนึ่งศูนย์นี่คือสิบ่ออกดอกผมว่า ถ้าศูนย์สองนี่ไม่แน่สองศูนย์นี่หนึ่งศูนย์นี่ออกยากอีหลีเลขรัฐบาลไทย
จักแหล้วบัดหาเราว่านั่นเด้บอกว่าถูกแล้ว
<laughs>
มันออกมาแบบบ่คือหมู่คือนั่นดอกคันมันสิออกมาน่ะบ่คือหมู่คือนั่น
ครับ ออกบางคนบ่
อืมคนบ่สิบ่ถูกเพราะว่ามัน
สิบ่ถูก
เป็นแพงๆไปบุเลขเพิ่นก็ได้
ครับ
เว้าแล้วคันคันเลขลุงนอนนาสิเป็นปัญหาอยู่ตลอดเดะ
รู้กัน
ครับ
คันเราเอาเป็น
คันเอาคันเอา
สิหลุดแต้มอยู่หั้นล่ะ
ครับ
คันตรงๆ มันก็สิบ่ได้ยืดยาวพอปานนี้
ตรงบ่ค่อยมีดอก
อืม
ก็
มันสิบ่ได้ยืดยาวมันก็เป็นตามที่เพิ่นว่ามานั่นล่ะ
มีเป็นบางครั้ง
ครับ
ก็เพิ่นว่ามา
ถ้าเพิ่นให้เป็นตัวนี่ อันนั้นน่ะชัดเจน
อืม
เอา ครับถ้าได้เป็นตัวนะครับ
ชัดเจน เดี๋ยวถ้างวดใดลุงนอนนาได้กาปากกาสีแดง นั่น แม่นโลด
แม่นของแท้
แม่นโลด
แม่นอืม
ถ้าได้กาประกาศสีแดง
กาสีแดง
ปากกาสีแดงขีด
ครับ
ขีดอืมคือจั่งไปตรวจ
ถูกนี่
ให้เด็กให้เด็ก
ข้อสอบ
ให้เด็กน้อยว่านั่นล่ะ
ครับหนึ่งสี่หนึ่งหา
เพราะว่ามันออก51นั่นล่ะ
ครับ ออกหาสิบเอ็ดเลขเล่า
ว่า 14 15ให้มา
ครับ
มันก็เฮโลดเด็กน้อยจั่งนั้นบางหนึ่งถือ6,000บางหนึ่งถือ3,000ก็ยังมาออก16อีกเสยไป
อืม
อืม
ลุงเป็นผู้ตรวจ
ครับ
ให้เขาเฮ้ตบมือแปะๆโลดเด็กน้อยว่าก็จั่งใดค่อยเด็กน้อยเขาว่าอั่นมาเบิ้ลอีกว่า116อีกวัน
อ๋อตอนนั้นลุงนอนนาก็ยังบอกอยู่ว่า
เอามาเบิ้ลอีกวัน
เห็นได้เด็ก เด็กน้อยสองคนจะเว้ามื้อนั้นเนาะ
แม่นนั่นล่ะเด็กน้อยสองคน
เอ อบ่เป็นสองเดะหั้นนี่ เป็นหนึ่งหนึ่งเดะ
ก็ อืม
ครับ
เด็กน้อยน้ำหนึ่งเนาะก็เลยเป็นหนึ่งมาสองตัว
ก็ เพิ่นก็เลยมาย้ำว่าให้หนึ่งตัวเดียวบ่
ครับ
ก็มันประมาณ116 117โอ้17 16เพราะว่าให้หนึ่งมาตัวที่สองหาแซวว่าซั่นมันก็มันก็อยู่ในหั้นแล้วเนาะ
อืม อืม
ตัวที่สองก็ได้
ถ้าให้หนึ่งมากก็สุดยอดแล้วเดะ
หนึ่งเม็ดเดียวนี่เตี้ย
แม่น
ถ้าวิ่งนิ่งนี่ ได้บนได้ล่าง
ได้เบิดเอ้ย
อะ
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นแหล้วงวดที่แล้วว่าหั้นเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นตัว
อืม
เอา
หนึ่งล่ะว่าซั้น
จังไดก็รอเบิ่งไปอีกนะครับเพราะว่ามื้อนี้มันเพิ่งจะวันที่เจ็ดครับเพิ่งจะวันที่เจ็ดก็อีกหลายมื้ออยู่เทื่อปูเอามาให้เป็นโต
แม่น
นะครับ ถ้าปูเอามาให้เป็นโตนี่ผมก็สิดึกอยู่ดอกงวดนี้คิดว่า <laughs> เอาแต่เท่านั้นตัวนะครับอะขอบคุณลุงหน้าหน้าหลายๆคร
อืม
อื
ับ
ค่ะ
มเอาๆๆโชคดีโชคดีโชคดี